สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและคิดถึงทุกผู้ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุ้ยลุยอีสานเช่นเคยครับผม สำหรับมื้อนี้วันนี้พี่น้องครับผม มาเบิ่งพ่อใหญ่ตุ้ยครับผม นี่ครับผม พ่อใหญ่ตุ้ยได้นี่มาครับผม เป็นปลาขาวครับผม ปลาขาวไซส์ใหญ่ๆ อวบๆ ครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ้ยสิเฮ็ดเป็นส้มปลาไร้ก้างเด้อพี่น้องครับผม ส้มปลาไร้ก้าง วิธีคั่วเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ้ยบ่ได้คั่วให้เบิ่งเด้อพี่น้องครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ้ยสิอาศัยมาบอกเอาเนาะพี่น้องครับผม นี่วิธีคั่วครับผม เฮาก็ได้คั่วเรียบร้อย เอาเกล็ดเอาหยังเขาออกเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็บั้งบั้งครับผม บั้งถี่ๆ เด้อพี่น้อง กะว่าให้ก้างเขาขาด แล้วบัดนี้ที่แน่ๆ พี่น้องต้องล้างครับผม ต้องล้างให้สะอาดเลยพี่น้อง พวกเลือดพวกหยังจั่งซี้ อยู่ท้องเขาจั่งซี้ เฮาต้องเฮ็ดให้สะอาด ล้างเลือดออกให้หมดครับผม ล้างเลือดออกให้หมดแล้ว บาดนี้เฮาก็ไปพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำเด้อพี่น้องครับผม สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้ว บาดนี้เฮาก็สิได้เอาเกลือคั่นนี้พี่น้องครับผม พี่น้องครับผม มาพ่อใหญ่ตุ้ยสิคั่นเกลือให้เบิ่งเด้อพี่น้องครับผม นี่พี่น้อง เกลือห่อละบาทหรือห่อละ 2 บาท โตหนึ่งประมาณครึ่งห่อเด้อพี่น้องครับผม ประมาณครึ่งห่อ โอเค เฮาลงมือคั่นกันเลยครับผม ทาเลย พี่น้อง เฮาต้องทาแบบนี้เด้อ ทากะว่าให้เขาทั่วๆ เด้อพี่น้องครับผม นี่ประมาณครึ่งโตเนาะพี่น้องครับผม ครึ่งโต เอ้ย ครึ่งห่อ ครึ่งห่อแล้วเฮาสิทา นี่พี่น้องครับผม พี่น้องอย่าลืมเด้อ วิธีเฮ็ดอะ คือจั่งพ่อใหญ่ตุ้ยบอกล่ะ ให้ล้างเลือดล้างหยังออกให้เขาสะอาดเลย แล้วก็มาพักไว้ พักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำ นี่พี่น้องครับผม นี่ เกลือประมาณครึ่งห่อก็เฮาสิทาแบบจั่งซี้เด้อพี่น้อง แล้วที่นี่เฮาสิทาหมดทุกตัวพี่น้อง เอาเกลือทาหมักทุกตัว บาดนี้เฮาก็ไปใส่ตู้เย็น เอ้ย เอาไปใส่ถุงนี่พี่น้อง ใส่ถุงแล้วมัดปากดีๆ แล้วเฮาไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อ ใส่ตู้เย็นไว้ เฮาสิเฮ็ดให้ก้างเขาอ่อนเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้ก้างเขาอ่อน บาดนี้เฮาใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ 2 หรือ 3 มื้อเด้อพี่น้องครับผม 2 หรือ 3 มื้อนั่นล่ะ ก้างเขาสิอ่อนพอดี เฮาก็จั่งสิได้เอาออกมาคั่นใส่พวกกระเทียมพวกข้าวเนาะพี่น้องครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ้ยขอตัวทาเรียบร้อยก่อนเด้อพี่น้องครับผม ครับผม หลังจากที่พ่อใหญ่ตุ้ยเฮ็ดไว้แล้วพี่น้องครับผม เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ เลย 4 คืนพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุ้ยหมักไว้ 4 คืนแล้วก็ไอ้ก้างเขาอ่อนเป็นที่เรียบร้อย พี่น้อง บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีการปรุงเครื่องเนาะพี่น้องครับผม ปรุงเครื่องเนาะ นี่ครับผม นี่สิมีข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวนึ่งสุก ไอ้นึ่งสุกแล้วนะพี่น้องครับผม เฮาก็เอาน้ำซาวน้ำจักหน่อย กะว่าให้เขาเป็นเม็ดไผเม็ดมันเนาะพี่น้องครับผม เอาลงไปเลย คลุกกับกระเทียมจีบสดเด้อพี่น้อง กระเทียมจีบสด กระเทียมจีบนี่ประมาณครึ่งถ้วย อันนี้ถ้วยหนึ่งเด้อพี่น้องครับผม ข้าวเหนียวนี่เด้อ โอเค เฮาสิไปคลุกเคล้าใส่กัน คลุกเคล้าใส่ปึ๊บ พี่น้อง เกลือเด้อบัดนี้พี่น้อง เกลือใส่เกลือห่อขนาดนี้ ครึ่งห่อพี่น้องครับผม ครึ่งห่อเด้อ โอเค ครึ่งห่อ ใส่ไปเลย คลุกเคล้าใส่กัน โอเค เกลือครึ่งห่อครับผม เกลือครึ่งห่อ ชูรสหน่อยหนึ่งพี่น้องครับผม ชูรสหน่อยหนึ่ง คันผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อพี่น้องครับผม ตามใจท่านผู้กินครับผม โอเค ชูรส ชูรสแล้ว น้ำตาลพี่น้องครับผม น้ำตาลทรายเด้อ ประมาณช้อนหนึ่ง ช้อนทรายเฮานี่ อันนี้พ่อใหญ่ตุ๋ยบ่ได้เอาช้อนมา พ่อใหญ่ตุ๋ยกะเอาครับผม ช้อนโต๊ะเฮาเด้อ ประมาณช้อนหนึ่งหรือสองช้อนก็ได้เด้อพี่น้องครับผม เฮาบ่ต้องได้ใส่หลายครับผม น้ำตาลทราย เดี๋ยวทีนี้เฮาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องครับผม ง่ายๆ ง่ายๆ สูตรปลาไร้ก้างเฮานี่บ่ยาก เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ๋ยจัดให้ครับผม พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดทานเบิ่งเด้อ สูตรนี้ครับผม หรือว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดทำขายก็ได้เด้อพี่น้อง บ่ยากครับผม หอม พอเฮาคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับผม บัดนี้เฮาสิเอามายองๆ ใส่กันกับอันนี้เลยเด้ ใส่กับมันปลาเลยเด้พี่น้อง นี่โอเคครับผม ปลาเด้อ บัดนี้เฮาสิมาคั่นๆ ยองใส่กับนี่โตเลยเด้พี่น้องครับผม ยองใส่จังซี่เด้อพี่น้องครับผม โอเค เฮายอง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  บี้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 จังซี่ แล้วเฮาก็สิเอายัดใส่ในท้องนำเด้อพี่น้อง ยัดใส่ในท้อง พี่น้องมักข้าวน้อยข้าวหลายก็แล้วแต่พี่น้องสิใส่เด้อพี่น้องครับผม แล้วแต่สิใส่กันเด้อพี่น้องครับผม รับรองสูตรนี้นี่บ่มีพลาดครับผม โอเค เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ๋ยขอตัวอันยัดใส่ท้องใส่หยังให้เรียบร้อยแล้ว ยองๆ เข้าเรียบร้อยกันเด้อพี่น้องครับผม จั่งสิมาเบิ่งใหม่ นี่เด้อพี่น้องครับผม หลังจากที่พ่อใหญ่ตุ๋ยได้ยองเข้ายองหยัง เอาเข้ายัดท้องยัดหยังแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุ๋ยก็สิออกยัดประมาณนี้เด้อ เพราะว่าพ่อใหญ่ตุ๋ยไปซื้อมาเนาะ ท้องไข่องค์ลงเองเลง อันเขาเจ้าเอาเข้าใส่หลายโพดพี่น้องครับผม อันนี้พ่อใหญ่ตุ๋ยบ่มักเข้าหลาย อยู่ท้องมันนี่ สิใส่ประมาณนี้ครับผม ใส่เข้าบ่หลายเด้อพี่น้องครับผม นี่ยัดแล้ว ทีนี้พอเฮายองเข้ายัดเข้าแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับผม เฮาก็สิได้ไปเอานำไปใส่ถุงพี่น้อง ใส่แบบนี้เด้อพี่น้องครับผมนี่ ใส่ถุงแบบนี้พัด แพ็คไว้ บาดนี้เฮาไปถิ่มไว้ เฮาจะฟ้าวไปใส่ในตู้เย็นเด้อพี่น้องครับผม เฮาไปถิ่มไว้ข้างนอกตู้เย็นประมาณ 2 มื้อครับผม พอเขาเปรี้ยวแล้ว เฮาจั่งสิเอาเข้าตู้เย็นเด้พี่น้องครับผม เพื่อพี่น้องได้กินหลายๆ มื้อเนาะพี่น้องครับผม นี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผม นี่แหละครับผม แล้วหลังจากคลิปต่อไปเด้อพี่น้องครับผม คอยติดตามเบิ่ง พ่อใหญ่ตุ๋ยสิมาบอกวิธีทอด ทอดแบบใดเขาสิบ่ติดกระทะเด้อพี่น้องครับผม ทอดแบบใดเฮ็ดจั่งใดเขาสิบ่ติดกระทะ ติดตามไปคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับผม คลิปหน้าพ่อใหญ่ตุ๋ยก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีก แล้วบัดทีนี้ พี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพราะว่าพ่อใหญ่ตุ๋ยอยู่สองช่องทางเด้อพี่น้องครับผม ช่องทางหนึ่งอยู่ทางเฟซบุ๊กพี่น้องครับผม เฟซบุ๊กอันนั้นสิเป็นชื่อจรินหรือว่าพ่อใหญ่ตุ๋ยเด้อพี่น้องครับผม อย่าลืมเด้อติดตามพ่อใหญ่ตุ๋ย แล้วอยู่ทางยูทูบพี่น้องครับผม อีกช่องทางหนึ่งก็คือว่าพ่อใหญ่ตุ๋ยลุยอีสานเด้อพี่น้องครับผม ช่วยฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเด้อพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้ พ่อใหญ่ตุ๋ยก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องครับผม สวัสดีครับ